สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำการสุ่ม skin Killua กันนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายให้จะไปนั่งเล่น Killua ห้าวไต่ rank นะ แต่ว่าไว้ว่ากันช่วงบ่ายนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นวิธีการเล่นนะ วิธีการเล่นมันดูแบบ กดเล่นรอบพิเศษเพื่อรับสุ่มข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดพิเศษ หากได้ส่วนลดพิเศษจะได้รับส่วนลดในการเปิดกล่องต่อเนื่อง อ่าฮะอ่าฮะ การันตีใน2ครั้งถัดไป โอ้แปลว่าพิเล่นรอบพิเศษน่าจะแพงกว่าใช่ไหม กดที่รูปกล่องเพื่อเปิดกล่องมีโอกาสได้กุญแจหรือรางวัลอื่นๆ หากได้กุญแจสามารถเล่นในด่านถัดไปได้ เป็นแบบอลิสหรือเปล่านะ ใช้กุญแจเพื่อเปิดประตูมีโอกาสได้รับ skin Killua หรือรางวัลอื่นๆ จากการเปิดประตูรับ สามารถรับได้เพียงครั้งเดียว โอเค ตอนนี้ให้มีทั้งหมด 5402 คูปองนะคะเราจะจบกันที่ไหน โอเค57 บาทเพื่อ3กล่อง 3กล่องก็ต้องการันตีปะ ฮะ ฉัน เอ๊ะ เอาเมื่อกี้ไม่ได้กดเหรอ ยินดีด้วยคุณได้รับกุญแจ ฮะใช้กุญแจเพื่อเปิดประตูมันก็คือเหมือนพวกอลิสที่มันจะเป็นกล่องกระชับปองว่าเราได้กุญแจมาเมื่อไหร่แล้วเราก็ต้องเปิดหมุนกระชับปองให้ได้ตัวที่เป็นอลิสอีกทีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เชื่อว่าประตูสุดท้ายแน่นอนนะคะ6บาน นะ ไม่ต้องคิดมากหรอก ได้เป็นยินดีด้วย คุณได้อุ๊ยมันก็ต้องได้ไอ้ skin กับไอ้นั่นปะ กับไอ้ป้ายประกาศอะถ้าไม่ได้มันก็ นั่นปะ กดกล่อง19 บาทเพื่อหากุญแจปึ๊บ เฮ้ยได้กุญแจไวมาก สมแล้วว่าจะเป็นช่วงแรก ใช้เพื่อเปิดประตูบานแรกเลย เอฟเฟกต์การวิ่ง ไม่แปลกใจ สังหารวิ่ง นะไปอันถัดไปอีก59เกลือไม่พบกุญแจ เปิด3กล่องไปเลยให้ไม่คิดมาก เพราะยังไงให้ก็เกลืออยู่แล้วนะ โอเค เมื่อกี้ไม่มีกุญแจเหรอ Seriously โอเค ด่านเมื่อกี้ใจดีกับเราเกินไปนิดนึง อ๋อ นี่มาแล้ว เอากล่องกลางแล้วกันนะ เกลือ เปิด3กล่องเพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับ เต็มที่ เรากดแบบรวดเร็ว โอ้โห เกมแค่กดจอมันก็ไปหมดแล้ว ไม่พบกุญแจ โอเค ไฟล์ โอเค เราเหมาไป2อันนะ เราไม่เหมาแค่ชั้น2แต่ชั้น2ไม่น่าจะราคาแพง เฮ้ย ป้ายประกาศมาแล้วโอ้แปลว่าถ้าอันสุดท้ายได้ก่อนเวลาอันควรก็จะคุ้มเนี่ย เพราะของอีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็น ถ้าเต้น Killua โอเค เมา มันจะไม่เมาได้ไงอะมันเป็นท่าเต้นนะพวกแก แต่แค่ จุดที่เราจะทำให้เราเกลือน้อยลงได้ก็คือเราต้องห้ามได้ท่าวิ่งกับท่าเอฟเฟกต์สังหารนะเอ้ยเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารแต่ไฮหมดไปแล้วนะ กับต้องได้กุญแจก่อนวัยอันควรซึ่ง กุญแจดูไม่ค่อยรักเราเลย เอ้าลงไปชั้นอื่นทำไมเนี่ย โอเคเหมาแน่นอนขอส่วนลดดิ โอ้โห เกลือค่ะแม่ สุดท้ายมันจะให้กล่องสุดท้ายเราอยู่ดีเนาะมันไม่ได้แบบว่าล็อกอยู่กล่องไหนหรอก <laughs> คือตอนนี้นะคะ ให้ได้ skin Killua มาแล้วค่ะทุกท่านนะก่อนอันสุดท้ายก็คือตอนนี้ไฮใช้เงินไปทั้งหมด3282นะ ว้าวแต่ไหนๆเราจะท่าเต้นอยู่แล้วป่ะใช่ไหม เดี๋ยวให้ขอไปเช็คท่าเต้นแป๊บหนึ่งนะทุกคน ท่าเต้นใช่ไหม นะคอสายฟ้าฉันอยู่ไหน มาทุกคน เฮ้ยลืมรับจากในกล่องแป๊บหนึ่งนะ ใช่ปะ
訪問の訓練で電流は慣れっこ。俺には効かない。効かないってのは我慢できる。
ขออภัยสุนัขกำลังตื่นเต้นกัน จัดเตรียม เราต้องไปที่จัดเตรียมปรับแต่งใช่ไหม ฮีโร่พิเศษปะท่าเต้น assassin ท่าเต้นมันเป็นไงอะใครรู้บ้าง เดี๋ยวฉันมาไหนๆก็ไหนๆแล้วสตรีมเมอร์ต้องไปให้สุด นะพวกเธอจะได้รู้ว่าควรเอาหรือไม่ควรเอา ใช่ปะ โอเคเรากลับมาอีกครั้งแล้วนะเพื่อที่จะเอาอย่างสุดท้ายของเราปะ โอ้โหเอฟเฟกต์ตรงนี้มันดังมากเลยพวกเธอ มาเราจะมาดูนะว่าเหมาทั้งหมดมันต้องสูญเสียไปเท่าไหร่ คุณได้รับของพิเศษ ลดราคาเหอะนะ มา2กล่องสุดท้าย โอ้ยฉันไม่ได้จะกดนี่ โอเคอันนี้คือเรียกว่าค่อนข้างจะเหมานะคะราคาเหมาของเรา คูปองไม่เพียงพอ โฮลี่ กรุณารอสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรา เติมคูปองนะ
A few moments later.
กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วจากการเติมตังค์นะคะก็ปลาชิ้นส่วนสุดท้ายอันนี้ถือว่าค่อนข้างเกือบจะเกลืออย่างมากน่าจะบวกลบไม่เกิน200คูปองเนาะเพราะว่า ชั้นที่เราไม่เกลือเป็นแค่ชั้น2ซึ่งชั้น2ราคามันเหมือนน่าจะมีแค่4กล่องราคาไม่น่าจะเกิน200คูปองนะ โอเค นะเราได้ของครบและก็ skin ออกตอน2 3 2 เอ้ย3282นะคะส่วนเหมานะ เหมา ตอนนี้ให้โดนไปทั้งหมด5644น่าจะบวกลบอีกประมาณ200สำหรับคนที่เหมาแท้นะ น่าจะบวกอีกประมาณ200โอเค ก็นี่นะคะไปเรามาดูกันดีกว่านะว่าสิ่งที่ได้มาคุ้มไหมกับท่าเต้นเนี่ย
訪問の訓練
สวมใส่
電流は慣れ
จัดเตรียมไม่ใช่
てかさ、
ปรับแต่งนะคะ
金が買えるようなものなら
ท่าเต้นฮีโร่
真の宝とは言えないってことだろ。この程度のものなら
มันคุ้มจริงไหมเนี่ย
楽勝でゲットしてたさ。プロのハンターなんじゃねえの。
มันคุ้มจริงไหมเนี่ย <laughs> ป้าเราไปทดลองฮีโร่ดีกว่านะ
訪問の訓練で電流は慣れ。
เดี๋ยวเร่งเสียงขึ้นนิดนึงนะ
俺には効かないってのは我慢。
เกือบจะไม่เกลือแล้วนะไฮไฮ ถ้าเธอไม่รู้สึกหรอกเอ้ยแต่สีฟ้าสวยมากพวกเธอดู ความสีฟ้าของทุกอย่าง ดูดิเอ้ย ไอ้กรอบสวยนะเอาจริง
やっぱ俺も走ろうっと。
อันนี้ท่าแรกนะคะหนึ่ง ก็ปึ๊บปึ๊บถ้าตีธรรมดาปึ๊บ งัด ถ้าเห็นง่ายสุดก็น่าจะต้องตีเทนเนาะอาจจะมีเสียงก่อสร้างนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เทนต้องปิด AI เป็นอมตะนะ ตีหนึ่ง
いいから
สอง
先を急ごうぜ。
ปึ๊บงัด
今から追いかければ
ต
まだ間に合う。
ี ตบ
電光石火。
โอ้ยลืม นี่อันนี้ท่าแบบท่าถอยหลัง ปึ๊บ
カンブル。
แล้วก็ตี อันนี้เอาตี
なるかみ。
แปลกดีตรงสัตว์สุดท้ายเป็นนั่นแล้วก็มาสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้นะคะทุกคนท่าเต้น เดินไม่ได้ด้วยฉันนึกว่าเดินได้ ฉันโดนหลอกอย่าเป็นแบบไฮนะโบกมือค่ะโบกมือเกาหัวและโบกมือในราคาเพิ่มอีก <laughs> 2,400 ปอง นั่นแหละนะก็ประมาณนี้นะคะนี่คือจอเนาะจอโอ้ฉากสังหารใช่ใช่ใช่เกือบลืมได้ไงเนี่ยไม่ต้องอมตะแล้ว นะขอตังค์ด้วยแป๊บหนึ่งนะตีตอนนี้น่าจะได้น่าจะชนะตอนชาติหน้า โอเค
やっぱ俺も走ろうっと。
เดี๋ยวเดินไปตีเองโอเค นี่ฉากสังหารก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin คิรัวนะคะใครกดได้ก่อน ท่าเต้นของคุณนั้นอยากจะใช้หรือเปล่าก็แล้วแต่นะ เอาไปดูนะท่าเต้นราคาสุดแพงก็ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye นะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาดูนะเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่นน้อง <laughs> นะ เจอกันค่ะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไฮไฮกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันบ๊ายบายมาตานี